โดนแล้วมั้ง ปัง ปัง ลุกได้แล้ว ปัง ไม่ลุกครับ ยังไงก็ไม่ลุกครับ ปังลุกได้แล้ว ปัง โอ้ย ขี้เซาจังเลยครับ ขี้เซาครับ เป็นเด็กขี้เซาครับ ดูเล็บ โอ้ เล็บโคตรยาว ลุกได้แล้ว กระปัง เล็บมันนะ เอ้ย ตรงนี้ โอ้โห ดูดิ แต่เจ็บสุดตรงนี้ นี่ โดนทีไรไอ้นิ้วเนี่ยเลือดออกครับ ดูมันครับ ลุกแล้ว แล้ว ยังครับ ยังไม่ลุกครับ ลุกเร็ว ลุก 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 ลุกได้แล้ว กระปัง ยังไม่ลุกครับ กระปัง ลุก เร็ว ไปแล้วนะ ไปนะ ไป ไป ยังไงก็ไม่ลุกครับ ไป ลุก ตื่นได้แล้ว ตื่น ตื่น ตื่นดิ เร็ว เร็วเลย ตื่น ตื่น เร็ว ตื่น กระปัง ตื่น ยังไม่ตื่นอีก ไม่ตื่นครับ กระปัง ลุก นอนไปถึงไหนเนี่ย ไปตื่นสักทีครับ